นี่เราจะมาทำการเอาชีวิตรอดเริ่มจากศูนย์กันเลยนะจ๊ะ เริ่มจากการสร้างห้อง เปิดโลกใบใหม่กับสถานที่ ที่ใดนะ เราจะเกิดที่ใดรอรุ้นกัน โอ้ นี่มันป่าสนนี่ โอ้ อุ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เมื่อกี้เสียงเจิ้วจิ้วอ่ะ เสียงอันนี้หรือเปล่านะ ไอ้โง่แกไปเหยียบทำไม โอเค ไอ้งัวแกเยาะเย้ยฉันเราเมื่อกี้ ฮะ ก็ฉันโง่เหรอฮะ อ่ะ มาแน่ นี่ฉันจะย่างงัวเอง นี่นี่ตายไปซะแกเยาะเย้ยฉันทำไมฮะ <laughs> จะผิดอะไรเนี่ย โอเค เริ่มจากแรกคือเราต้องกินหมากอันนี้ เพื่อประทังชีวิตก่อนนะจ๊ะ แล้วก็มีเนื้องัวแล้วหนึ่ง แล้วก็เก็บผลไม้ไปด้วยพอดีเป็นสาย healthy อะนะ สาย healthy พอดีจะย่างกินกับเนื้องัว โอ้ สวัสดีหมาป่า ฉันมาทำอะไรที่นี่ พอดีฉันหลงทางมาน่ะ เฮ้ยปราสาทเอลซ่านี่ เอลซ่า ถ้าจะมีเอลซ่านะ Let go Let go เอโนโอนานาโมโน เฮ้ย มันรู้อะไรนี่ รู้อะไรสักอย่างเอา ขึ้นไปทำอะไรเนี่ย ต้นไม้ที่นี่ก็แบบ อือหือ เข้าไปในปราสาทน้ำแข็งถ้าจะไม่มีต้นไม้นะ งั้นตัดเอาตรงนี้เลยละกัน โอเค เดี๋ยวฉันกลับไปป่าสนก็ได้ โอเค แล้วก็เดินทางมาที่ป่าสนกลางทะเล ซึ่งรู้สึกว่า ไม่แมทเอาซะเลย อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันประตูนรกนี่นะ หรือถ้าจะมีของนะ ทองคำ อุ้ย โอ้ ทองคำ โอ้ my god หาดูแถวนี้ดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย หมาจิ้งจก นี่หมาจิ้งจก สองหาง ไม่ใช่ สองตัว <laughs> ว่าไงหมาจิ้งจก น่ารักจังเลย ไหน ดูท่าจะมีของนะ นี่ไงหีบสมบัติ มีอะไรบ้าง ขวานเรืองแสง กับ อะไรก็ไม่รู้ บอกโง่ๆไฟแช็กหรือเปล่านะ ทองคำ โอ้โห อยู่ในเกมนี้รวย ไป โอเค เอาไปด้วย พอดีจนหีบอะนะ เอ้ย จะ จะตบเอาซะเลย ไอ้หินบ้านี่ คือมันอยู่กลางทะเลอ่ะ คือต้องให้ฉันเดินไปไหนคะ ให้ฉันไปชาวเกาะงั้นเลย เออ เฮ้ย เริ่มค่ำแล้วนี่ <laughs> คือยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ คือแบบจะว่ายน้ำคือมันไกลมากเลย จะทำยังไงนี่ เอาชีวิตรอดกลางทะเลเลย คิดจะบ้าเลย แต่ที่ว่าเกิดมาฉันจะอยู่ป่าดงดิบซะอีก มีของที่เพียบพร้อมและอุดมสมบูรณ์ อันนี้อะไรมีแต่ป่าสน แล้วก็มีเพื่อนเป็นสุนัขจิ้งจอก โอ้ย แต่อย่าบ่นไง เฮ้ย ตัดอันนี้ดีกว่า เราต้องอยู่ที่สูงไว้นะ เพราะว่ามันค่ำแล้วมันจะมี monster ถึงฉันจะเป็นมือใหม่ในการเอาชีวิตรอดก็เถอะ แต่ฉันจะไม่ยอมให้ monster มาแตะต้องตัวฉันแม้แต่นิดเดียว โอเค ขึ้นไป ไม่ได้แดกฉันหรอกไอ้ monster แต่จะอยู่ที่สูงไว้ก่อนนะจ๊ะ โอเค เราต้องรีบ โอเค นี่ไงคือบ้านฉัน บ้านต้นไม้ เออ เออ โย เอ้ย ชึบ ชึบ เดี๋ยวจะสร้างบ้านตรงนี้แล้วกัน สร้างบ้านตรงนี้ง่ายดี คือข้อดีของต้นไม้นี้คือใบไม้นี้เป็นใบไม้ที่แข็งมาก สามารถยืนได้นะจ๊ะ อืม เฮ้ย กระโดดไปต้นไม้ฝั่งนั้นนี่ โย ทาซาน เอ้ย ได้ด้วย เฮ้ย น่าอัศจรรย์ที่เราไม่ตาย โอเค ฉันรู้วิธีตัดต้นไม้ในตอนกลางคืนแล้วคือจะได้กระโดดแบบนี้ ชึบ แค่นี้แล้วก็ตัดต้นไม้อย่างสบายใจไม่ต้องกลัวซอมบี้ อือหือ ข้างล่างนี่แบบ โอ๊ย โอ๊ย พร้อมจะระเบิดเลย <laughs> เดี๋ยวเกงมันก่อน <laughs> มาสิ จะระเบิดด้วยเหรอ เดี๋ยวให้มันระเบิดแมงมุมก่อน วู้ ขอโทษนะ ฉันระเบิดแกด้วยยินดีด้วย อ้าว ประเด็นคือฉันลงมานี่แล้ว ตายตายตาย ซอมบี้ไล่แน่นอน แต่โทษที ฉันฉลาดกว่าซอมบี้นะ เดี๋ยวฉันหาที่ขึ้นไปก่อน ตามมาสิไอ้ซอมบี้ เดี๋ยวจะพาไปลุยกองไฟเอง <laughs> นี่ไง ฉันจะทำให้แกรู้ว่าการเจ็บปวดในการเหยียบกองไฟแบบนี้มันรู้สึกยังไง มาสิ โอ้ มาสิ เดี๋ยวฉันจะย่างซอมบี้ด้วยไฟอันนี้เอง ไหนล่ะ เอ้า เอ้า โอ้ my gosh โอ้ นี่มันแสงสว่างจากพระเจ้านี่นะ ในที่สุดเช้าวันใหม่ก็มาถึง วาย <laughs> หนีก่อน แถวนี้มันไม่ปลอดภัยจะลงน้ำอะ หนีตายซอมบี้ โอ้โห เพื่อจะถึงอีกฝั่ง ขอบคุณแสงจากพระเจ้า ข้างล่างเนี่ยมันอะไรนะ โอ้ ฉันจะตายไหมเนี่ย ดูข้างล่างสิ ต้อนรับฉันอย่างดี แต่ดีนะเขาไม่เห็น เดี๋ยวพระเจ้า Minecraft เล่นตลกกับฉันหรือไง ฉันมาปล่อยกลางเกาะยังไม่พอ ยังให้มาเจอกับปราสาทเอลซ่าอีกซึ่งไม่มีอะไรเลย หวังว่าจะเดินไปให้เจอกับชาวเอสกิโมนะ แต่เวลาเดินนี่สิ รู้สึกว่ามันลื่นๆน่ะเฮ้ย สไลเดอร์ อยากรู้จริงๆ มีแบบคาบขวานแบบใช้น้ำแข็งไหมอ่ะ ฮ่าเหนื่อยจังเลย กินหมากเซอรี่ก่อน เออ ที่เป็นหมากเซอรี่เป็นพิษนี่นะ จะบ้าหรือ <laughs> เอ๊ะ อะไรนี่ เหมือนเราจะเจออะไรสักอย่างเอ้ย เจอกับเห็ด เห็ดประทังชีวิต เห็ดอะไรมันเกิดบนน้ำแข็ง <laughs> มันเห็ดอะไรเนี่ยกินได้หรือเปล่าเอ๊ะเนี่ยเราเจอเกาะที่มีต้นไม้แล้ว เฮ้ย คือเราต้องเดินลัดไหมอ่ะ แต่ฉันว่าไม่เดินลัดดีกว่ามันเสียเวลา อันนั้นมันใช่เกาะที่เราเดินมาเมื่อกี้ไหมอ่ะ ก็อย่าบอกนะว่าเกาะอันเดิมนะ ถ้าเป็นเกาะอันเดิมฉันจะเลิกเล่นแล้วนะฮะ เป็นเกมที่เกงฉันมากเลย เอาฉันมาเกิดตรงไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย มีลางว่าน่าจะเป็นเกาะแบบ เกาะ เอ้ย เกาะใหม่นี่ นี่มันเจอต้นไม้รูปแบบใหม่ด้วยอะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นี่คือต้นซากุระนี่ โอ้โห เอาอะไร เอาเห็ด <laughs> เอาเห็ดขุดต้นไม้แบบนี้ก็ได้หรือ หิวจังเลย อยู่เกาะนั้นมานานแล้วไม่ได้กินเนื้องัวเลย นี่ นี่ ตายเท่ากับคู่แกซะ อย่ามาสวีทกันแถวนี้ คนโสดหมั่นไส้นะจะบอกให้ อะ อะ พอดีที่เกาะเนี่ยมันไม่มีหมูอ่ะ โทษที แกคือผู้โชคดีคนแรกเลยนะ มักอึนี่นะ แล้วเก็บไปปลูกสักหน่อย อุ้ย ดอกไม้สวยจังเลย เก็บไว้ ถึงไม่มีประโยชน์ก็เถอะ ฉันไม่สนซอมบงซอมบี้ออกมาสิ ฉันขอฐานก็พอแล้ว มันมาหรือยัง โอเค ไอ้ซอมบี้มันสายตาสั้นมันไม่เห็นฉันหรอก ฉันก็จะขุดฐานแบบสบายใจแบบนี้ เฮ้ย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  เฮ้ย มันเห็นเราแล้ว เราจะเอามันลงบ่อย เดี๋ยวจะล่อมันลง ลงนี่อี มาให้ฉันจับซะดีๆ ไอ้เจ้ามนุษย์ โอเค ก็ลงไป ลงไป อือ ลงไป ลงไปในน้ำ เดี๋ยวนะ ไม่ฉันเห็นอะไรสักอย่าง ไม่ไหววะ ขอโดดลงน้ำก่อน รู้สึกว่าไอ้ creeper กับไอ้แมงมุมนี่เหมือนจะเป็นของคู่กันนะ เห็นอยู่ด้วยกันตลอดเลย นี่ creeper ก็ creeper หรอก เหมือนต้นกระบองเพชรน่ะ ต้นกระบองเพชรมีชีวิตน่ะ ต้นกระบองเพชรระเบิดไปแล้ว เฮ้ย มันผีนี่นะ ผีเหรอ อู้ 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 ผีงั้นเหรอ เอา
<laughs> Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen.